ชื่อเล่นชื่อจุ๊บนะคะ จบจากธรรมศาสตร์ค่ะ จะบินไปอยู่ Maryland หลังจากออนไลน์แล้วรอประมาณ สิบ วันค่ะ มีครอบครัวมาก็คือครอบครัวแรกเลย เลี้ยงเด็กก็คือ host มีลูกสี่คนค่ะ แต่ว่าต้องดูแลแค่สองคน ก็คือเป็น baby เป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่เลือกครอบครัวนี้นะคะ เพราะว่าคุยกันแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันเข้ากันได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำอาหาร ชอบท่องเที่ยว แล้วก็เหมือน host เขาเคารพกับ เขาถามอะไรเราตลอดคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรคือเขาถามความเห็นเรา ถามว่าเออเราอยากไปอยู่กับเขาไหมดูเขาแบบจริงใจดี ก็เลยอยากฝากเพื่อนๆที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะว่า เลือกสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเข้ากับเราได้มากที่สุด ก็คืออย่างนี้อยากไปเที่ยว แล้วก็ได้เงินด้วย แล้วก็เอ้ยยังได้เรียนอีกอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันตรงโจทย์ที่เราอยากได้มากๆ แล้วได้ไปนานด้วยก็เลยเออโครงการนี้เหมาะกับเราที่สุดแล้ว ก็เลยสมัครทันทีที่แบบที่รู้เลยว่าแบบมีโครงการนี้ แล้วก็ไวมากคือคิดว่าไวนะคะ แต่ว่ากว่าจะได้เดินทางก็นานอยู่แต่เราก็รอได้เพราะว่า เราได้เจอ host ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราโอเคกับเขาแล้ว ค่ะ ก็ใครที่กำลังดูโครงการนี้อยู่นะคะ ก็รีบๆตัดสินใจนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ